หลายคักจังวะปวกแม่ ป้องกันแบบถาวรแบบปวกบ่มาใกล้บ้านหนีกระเจิงเบิดแหละหนีกระเจิงเบิดแหละ สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับบางคนบ้านพังเป็นหลังๆก็มีย้อนปวกมันเจาะย้อนปวกมันกินปวกคือมหันตภัยเงียบถ้าบ่รีบกำจัดถ้าบ่รีบป้องกันพังแท้ๆแต่มันก็มีประโยชน์คือกันถ้าอยู่น้ำทงไฮ่ทงนาน่ะได้กินเห็ดปวกก็ย้อนปวกดีละแม่นบ่ <laughs> มื้อนี้อีสานบ่เจ้าสิสวมบทบาทเป็นหมอกำจัดปวกจักน้อยนะพี่น้องนะที่แน่ๆเน้นเลยวิธีป้องกันแบบถาวรนะพี่น้องแบบถาวรบ่เจาะบ่นั่นเลยปวกบ่มาใกล้นะนะถ้าสิเอาแค่กำจัดนี่บ่ถึงนาทีหรอกพี่น้องนะเสร็จบ่ก้องดองเบิดมันก็มีหลากหลายวิธีที่สิกำจัดนะพี่น้องแต่มื้อนี้เน้นเน้นเลย ป้องกันแบบถาวรแบบปวกบ่มาใกล้บ้านบ่ใกล้มาเถียงไร่เถียงนา <laughs> หนีกระเจิงเบิดแหละนะครับนี่ตามภูมิปัญญาที่ผู้เฒ่าผู้แก่ทำมาปวกมันขึ้นเสานะพี่น้องก็สิเป็นทางอาดลาดขึ้นไปเจาะด้านบนน้ำคือน้ำแปนั่นแหละนะครับอันนี้คือปวกนะครับ นี่เห็นบ่ปวกจังสี่เลยนะครับอันนี้ก็สิอยู่โคนเสานะครับ สิแคะให้เบิ้งน่ะนะจังเสียผู้ละงัดขึ้นมาก็สิเต็มเบิดแหละนะครับ เหลืองๆ <laughs> แม่นเบิดเลยตัวปวกนี่วะผู้ละนี่แหละมหันตภัยของบ้านถ้าเสาบ้านเสาเถียงไร่เถียงนามันมีปวกขึ้นจังซี่เฮาสิแก้จังใดเอาอีหยังมาทำมาไปเบิ่งวิธีแก้นี่น้ำเปล่าน้ำเปล่าซื่อๆนะครับน้ำเปล่าหนึ่งสองเกลือเกลือหยังก็ได้นะพี่น้องเกลือสินเทาบ้านเฮาเกลือหยังก็ได้นะครับเกลือธรรมดาเรื่องปริมาณก็แล้วแต่สิทำมากทำหน่อยนะครับอันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับน้ำกับเกลือเทเกลือลงไปนะครับ เทลงไปเลยนะครับผสมน้ำมาที่นี่เขาก็คนคนให้มันเข้ากันซื่อๆเนี่ยนะครับน้ำกับเกลือคนให้เข้ากันนะครับถ้าเขาสิแค่กำจัดซื่อๆเขาก็เอาน้ำเกลือเทราดลงไปเลยนะครับบ่ถึงนาทีตายเกลี้ยงม้อยลอยนะครับเดี๋ยวสิทำให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเทราดลงไปเลยนะครับนี่หรือสิใส่ขีดใส่พ่นใส่จังใดก็ได้นะพี่น้องก็สิตายเรียบแบบนี้เลยนะครับที่นี่มาเบิ่งวิธีการป้องกันแบบถาวรแบบปวกบ่กล้ามาใกล้เสาเลยดีกว่าประหยัดกว่าที่ไปจ้างพวกบริษัทบริษัทอหย่างนะมากำจัดโอ้อันนั้นเปลืองตังค์อันนี้บ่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 เท่าใดถ้าเฮาสิทำบ้านหรือว่าขุดดินฝังเสาบ้านนะพี่น้องเขาก็ขุดดินเลยขุดดินแล้วเขาก็เอาเกลือผสมน้ำมาเทก้อนไว้เลยนะพี่น้องเพื่อให้ดินหมองนั้นมันเค็มนะครับถ้าดินเค็มนี่ปวกบ่มีเข่าก็แล้วกันแหละปวกหนีเบิด บ่กล้าเข้ามาใกล้เลยนะครับ ถ้าดินเค็ม หรือถ้ามันขึ้นอยู่แล้วจังซี่นะพี่น้องเขาก็เฮ็ดคือเก่านั่นแหละเขาก็ขุดแล้วก็เอา น้ำเกลือไอ้น้ำเกลือผสมน้ำนี่ เทให้มันเค็มนะครับ เพื่อปลวกด้านบนมันก็สิลงมากินน้ำเพราะว่ามันขาดน้ำบ่ได้นะครับ ถ้ากินไอ้น้ำเค็มแล้วมันก็สิแห้งโตแล้วก็ตายไปในที่สุดเว้าแบบสรุปง่ายๆนะพี่น้องเอาหน้าเอาเกลือนี่มาผสมน้ำให้เค็มแล้วก็ถ้าเขาขุดหลุมเขาก็เอานี่ไปเทไว้ลองให้พยายามให้มันเค็มที่สุดนะครับ ดินรอบๆเสานะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนิดเดียวบ่เปลืองตังค์พอไปจ้างเขามานั่นดอกมากำจัดดอกทุกปีทุกปีนั่นอันนี้เขาทำให้ดินดินเค็มปีเดียวนี่ปลวกบ่มาใกล้จักปีเลยนะครับ แบบถาวร เนี่ยลองทำได้นะพี่น้องบ่ว่าสิแบบกำจัดกับแบบนี้แหละนะครับไปฉีดไปพ่นเท่านั้นเอง แล้วถ้าป้องกันก็ตามที่ว่านะครับบ่บ่เปลืองตังค์เท่าใดดอก <laughs> ประหยัดได้เยอะแบบนี้ต้องลอง สวัสดีครับ